ต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้พามาดูอีกอู่หนึ่งครับ อู่ช.การช่างสาขา2ครับ อู่อีแตนแต่งซิ่งแต่งสวยเลยครับนี่ ตอนนี้แขวนล้อเป็น6ล้อครับ ใครสนใจครับรีบเลยครับ รถใกล้จะเสร็จแล้วครับ
มีแม่ทำไมเนี่ย
เลือกสีได้ครับนี่ สียังไม่ทำนะครับนี่
ได้คนนี้เลย
เลือกสีได้ครับ ตาบอกว่าจะใส่เกียร์2ลูกก็ได้ครับ แล้วแต่ครับราคามาคุยกันที่ร้านเอาครับ ตอนนี้ใส่เกียร์ลูกเดียวไปก่อนครับ อยากได้เกียร์2ลูกครับโทรมาคุยกันเอาครับ สภาพทรงก็จะประมาณนี้เลยครับ สวยๆเลยครับนี่ขนาดยังไม่ทำสีครับนี่ งานเชื่อมก็เนียนๆเลยครับ ตาเป็นของคันซีอะไรครับนี่
คันซีโตโยต้า
อ๋อ เป็นคันซีโตโยต้าครับ
ต้าไมตี้
ของไมตี้ โอ้ ครับ ช่วงล่างครับก็จะประมาณนี้เลยครับ
แหนบเสริมเรียบร้อย
แหนบเสริมเรียบร้อยครับ พร้อมบรรทุกเลย ใช้งานอีกยาวครับ ใครสนใจครับ แกบอกให้เลือกสีได้ครับนี่ เพราะว่ายังไม่ทำสีครับ สนใจรีบโทรมาเลยครับ โทรมาเบอร์อู่ช.การช่างก็ได้ครับ สาขาเดียวกันครับนี่ สวยๆเลยครับ แกบอกว่าเลือกสีได้ครับ แกบอกว่า ตัวนี้100,000ครับ ตัวเปล่า พร้อมทำสีครับ เดินไฟให้เรียบร้อยครับ สนใจรีบเลยนะครับ เอาเครื่องมาใส่จบเลยครับ ถ้าอยากได้เกียร์อีกลูกหนึ่งครับ มาคุยกันเอาที่ร้านครับ พร้อมติดตั้งให้ครับ แต่ว่าราคาก็คุยกันอีกราคาหนึ่งนะครับ สวยๆเลยครับนี่ โอ้
ไม่เอาข้างหลังให้เขาดูด้วยนี่
ครับเดี๋ยว อาจจะรกนิดหน่อยครับ ช่างก็ทำงานอยู่ โอ้ งาน เชื่อมเนียนๆเลยครับ โอ้ พวงมาลัยเป็นของฟอร์ดครับนี่ ธรรมดาครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ อันท้าย ท้ายก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ขนาดยังไม่ทำสีนะครับนี่ สวยขนาดนี้เลยครับ โอ้ ช่วงล่างครับ สวยๆเลยครับ สนใจรีบเลยครับอู่ชอการช่างครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคันนะครับที่ทำสีเสร็จแล้วครับ คันนี้ก็ทำสีเสร็จแล้วครับนี่ คันนี้ตัวเปล่าครับ ใครสนใจรีบเลยครับ เอาเครื่องมาวางขับกลับบ้านได้เลย คันนี้ตาบอก 80,000 ถ้วนครับ เอาเครื่องมาวางขับกลับบ้านได้เลยครับ แหนบเสริมให้เรียบร้อยแล้ว ใครสนใจรีบเลยครับ พิกัดบ้านสวายสอครับ อู่ชอการช่างครับ รีบเลยนะครับนี่ รีบเลยครับสวยๆเลยครับ แหนบ สวยๆเลยครับนี่80ใบเท้าเนอะพี่น้องเอ้ยรายจองบานเลยเนอะ ภาษาเขมรทับ80,000ภาษาไทยเขาบอก 80,000 ครับ ค่าตัวเขา ภายในครับ โอ้ พวงมาลัยครับไม่มีโยกเลยครับแน่นเอียดเลยครับ โอ้มีหน้าปัดให้พร้อมครับ เอาเครื่องมาใส่สตาร์ทติดเลยครับนี่ พวงมาลัยเป็นของนิสสันนะครับ โอ้เกียร์ก็ยังแน่นๆอยู่เลยครับนี่ ใครสนใจรีบเลยนะครับนี่ชอการช่างครับ สาขา2 80,000ครับ 80,000นะบางโอนเอ้ยรายจองบ้านนี่ ลอเลย 80,000ครับ นี่ก็เชื่อมใกล้จะเสร็จครับใกล้จะทำสีแล้ว เลือกสีได้ครับ ว่าจะเอาสีไหนครับ ช่างพร้อมทำให้สวยๆเลยครับนี่ โอ้ สวยงามมากครับ มาดูได้ครับร้านชอการช่างครับอยู่บ้านสวายสอครับ ค่าตัวเขา100,000ครับคันนี้ ถ้าใส่เกียร์เพิ่มก็มาคุยกันที่ร้านเอาครับ หรือโทรมาสอบถามได้ครับ สวยๆเลยครับเอาเครื่องมาวาง100,000ขับกลับบ้านได้เลยครับ อยากได้สีไหนโทรมาก่อนได้ครับ เดี๋ยวตาก็จัดให้ คันนี้เป็น6ล้อนะครับ100,000รีบเลยนะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับใกล้จะทำสีรองพื้นแล้ว ถ้าใครอยากได้โทรมาก่อนล่วงหน้าได้ครับจองไว้ก่อนก็ได้ครับ อู่ชอการช่างครับ สวยๆเนียนๆเลยครับ การเชื่อมการอะไรก็เนียนสวยมากเลยครับนี่ ภายในโอ้ เกียร์ก็ยังแน่นๆเลยครับ สนใจรีบเลยนะครับ โอ้ตายางขมุกโล่นเลย ไม่เป็นไรครับสนใจเดี๋ยวตาก็เปลี่ยนให้ไหมครับโล้นนิดนึง
ล้อเยอะล้อเยอะ
รอเยอะครับ สนใจรีบเลยนะครับนี่ รถใกล้จะเสร็จแล้วครับ สนใจสีไหนก็โทรมาได้ครับ สั่งจองได้เลยครับ สวยๆเลยครับนี่ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ